ตามติดช่างวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์วันเกิดกันนะคะ ลงมาข้างล่างก็เจอลูกโป่งเลยนะคะ แบบสดใสมาก นี่ก็คือโฉมหน้าผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ แล้วก็มีคุกกี้จากร้าน Flower ส่งมา Happy Birthday ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยมีเป็นคนทำเองทุกชิ้นเลยนะ มี Red Velvet Cream Cheese Matcha Cream Cheese แล้วก็ Earl Grey Lemon Cream Cheese นะคะ ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็ขึ้นรถกันนะคะ stop แรกวันนี้เราจะไปหมอฟันทุกคน เมื่อคืนนะชาชาลืม retainer ไว้ที่ร้านอาหาร ก็เลยต้องรีบมาหาพี่หมออ้วนที่ Moss Dental Clinic เลยนะคะพิมพ์ฟันฉลองวันเกิดเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกสี retainer ชาก็เลือกสีแดงนะคะ ไปกันต่อนะคะ นี่ก็คือข้อมือที่ชาใส่วันนี้ stop ต่อไปก็คือเราจะไปวัดกันนะคะ ไปทำสังฆทานหมามีเป็นคนเลือกทุกอย่างเองเลยถวายสังฆทานเสร็จก็ไปหาอะไรทานกันนะคะ มื้อนี้จะเป็นราเมงนะคะ วันเกิดอาชาเรียบง่ายมากทุกคนก็มาทานเมนูโปรดของอาชาสุเคเมนนะคะพี่โลกับหมามีก็ชอบร้านนี้นะคะ ทานเสร็จก็กลับบ้านนะคะชาก็ไปแกะพัสดุนะคะ มีถั่วให้บายูด้วย แล้วก็มีของสำหรับโปรเจกต์ใหม่ของอาชายังไงก็รอติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็มีของขวัญมาจาก ไอโบ Thailand ด้วยนะคะ ที่ทุกคนชอบถามว่าใส่อะไรที่คอนะคะ ก็คือเครื่องฟอกอากาศพกพานั่นเอง คือใส่แล้วมันเห็นผลกับอาชามากเลยนะคะ ไว้ชาจะรีวิวให้นะและชาก็มาเลือกเสื้อผ้าให้บายูนะคะ จะพาบายูเข้าไปเล่นในบ้าน ไว้จะลงคลิปจัดตู้เสื้อผ้าบายูให้นะคะ อันนี้ก็คือแพมเพิร์สแบบใช้แล้วทิ้งนะคะ เป็นเวลาอาหารของบายูพอดีนะคะ ก็เลยเอากล้วยมาป้อนบายูค่ะ บายูก็ชอบมากๆนะคะ บายูใส่เสื้อตัวนี้แล้วสดใสมากเลยนะคะ ลายบนเสื้อชาก็เป็นคนออกแบบด้วยนะ มีชื่อบายูด้วย แล้วก็เป็นลายสักด้วยค่ะ แมวลูแปงกับลิงบายูนะคะ คู่จิ้นคู่ใหม่ของ TikTok คลิปก่อนหน้าที่อาชาลงอ่ะเป็นคลิปบายูกับลูแปงนะคะ คนดู หก ล้านกว่า คือตกใจมากนะคะ เพราะว่าเยอะมาก แต่ในคลิปนั้นบายูกับลูแปงก็คือน่ารักมากจริงๆทุกคนละมุนมากๆนะคะ ที่บายูกำลังกินถั่วอยู่นะทุกคน แล้วเขาก็ไปเล่นกันอีกแล้วอ่ะ คือลูแปงเป็นแมวที่ใจเย็นมาก บายูก็อยากจะขี่อีกแล้วนะคะ แต่วันนี้ลูแปงยังไม่เคลิ้ม ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ ชาก็แวะขึ้นมาพ่นยาภูมิแพ้นะคะอยากให้รีวิวบอกนะ อันนี้ก็คือผมของชาตอนสามขวบนะคะแบบมีเอามาให้ดูคือสีอ่อนมากแล้วเป็นลอนเลยอะและนี่ก็คือหนิงนะคะ เพื่อนสนิทของอาชาจากโรงเรียนเลย เรากำลังจะไปทานอาหารเย็นกันนะคะ ไปกันที่ไอคอนสยามทุกคน Nice to meet you ใกล้บ้านก็มีไม่ไปนะคะ เพราะต้องไปที่นี่วิวเขาสวยจริงๆติดแม่น้ำเจ้าพระยา วันเกิดทั้งทีก็เอาบรรยากาศนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเรียบเกินไป แต่วิวดีมากนะคะ ก็สั่งอาหารจานเดิมๆที่เราชอบกันนะคะ มีหมูสามชั้นจิ้มซอสปลาร้าเกาหลีก็แซ่บมาก ทานเสร็จแล้วก็ลงไปเดินเล่นข้างล่างนะคะมามีอยากดูริมน้ำเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะคะป้าหนิงก็มาหาบายู
Happy birthday to you. Happy birthday
พร้อมแล้ว
มีหน้าบายูหรือเปล่านะ
มาเต็มเต็มเลย
ไอบอกแล้วว่าต้องมีหน้าบา ยูแน่ๆเลย แล้วบายูทำไมเป็นสีเทาอย่างนั้นนะยู
ไม่รู้อ่ะ
โอเค เดี๋ยวค่อยพูดถึงหน้าบายูเทานะคะ ตอนนี้เรามาแกะของขวัญกันก่อน ของขวัญจากพี่เลโอก่อนนะคะ ทุกชิ้นคือของเล่นนะคะ คือพี่เลโอไม่ต้องเลือกเองเลยนะคะ ปีนี้ชาช่าเลือกเองเลยว่าชาช่าอยากได้อะไรแล้วพี่เลโอก็เป็นคนจ่ายตังค์ให้นะคะ คือของเล่นเยอะมากทุกคนเอามารีวิวใน TikTok แล้วก็ YouTube นะคะ ก็รอติดตามได้นะ และนี่นะคะ สีหน้าของตอนที่รู้ว่าสั่งซ้ำ แล้วก็ของขวัญอีกชิ้นนะคะ กล้องฟิล์มไลกามาถึงของขวัญมามีบ้างนะคะ ชาก็ชอบเขย่าเพื่อทายก่อนนะคะ ว่าคืออะไร ชาทายว่าเป็นกระเป๋าทุกคนแล้วมันก็คือกระเป๋าจริง ๆ แต่มันเป็นรุ่นที่สาวมาก ไม่เป็นไรนะคะ เอาไปเปลี่ยนได้เพราะมามีก็ชอบเอาของขวัญชาไปเปลี่ยนเหมือนกัน นี่ก็คือของขวัญทั้งหมดนะทุกคนอาถึงเวลาเค้กนะคะ ชี้แจงความหน้าเทา พี่โลบอกว่าก็ส่งรูปปกติไปนะคะ แต่ว่าพี่โลบอกว่าได้เป็นบายูเวอร์ชั่นเผือกมานะคะ แต่น่ารักนะคะ ให้อภัยได้ ก็ร้องเพลง Happy Birthday แล้วก็ตบเทียนกันนะคะ ให้ดูความซีเรียสในการตบคือแบบจริงจังมากไม่ดับสักที พี่เลโอเลือกเค้กเป็นรสชาติใบเตยมะพร้าวนะคะ ปีนี้หน้าตาดีมาก ปิดท้ายวันเกิดด้วยการกินเค้กนะคะ
ว้า ทำไมมันดำขนาดนี้
ขอบคุณมากเลยนะคะที่แวะเข้ามาดูคลิปชาชา อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ระหว่างรอคลิปก็สามารถติดตาม TikTok และ ไอ จี ชาชาได้นะ อยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวชาชาไปอ่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ